ทำไมมันสไลด์อย่างนั้นกูก็เลยงง
โปร
ใช่ไหม เนี่ยแป๊บนึงนะ
นี่นี่ไงรอยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยโอ้
เนี่ย
ตัวลอยเลยเมื่อกี้มึงมึงเห็นป่ะ
กูก็ว่าแม่ง กูก็ว่าแม่งไอ้นี่จังเลยวะ
ก็ว่าไอ้ที่ทำไมมันลอยมาตามกูไวจังทั้งที่กูหนูอ่ะ ทางก็ไม่ใช่ทางลาดแต่ไหลมาหากูอย่างไว
เออ
ชัดเลยมึงเข้าไปดูตัวมึงมึงก็รู้แล้ว สองตัว
เออ
มึงโปรสองตัว
จริงเหรอ
<laughs> เออมึงกดดูดูนี่มันดิข้อมูลมา
กดดูข้อมูลยังไงวะ
กดตัวเจไงทีมของศัตรู แล้วมึงจะอ๋อเลย
อ๋อเออว่ะ พอเจอโปร แล้วกูรู้สึกไม่ค่อยน่าเล่นเลยอะไอ้เหี้ย
Take care.
เนี่ยเนี่ยโอ้โห ว่าทำไมมันไหลเร็วจัง
กูก็ว่าทำไมแม่งแม่งสไลด์ตามกูแบบเร็วมากเลย โอ้โหย
อืม โปรแบบเนียนๆเนี่ย ดูดิไอ้เหี้ย
โอ้โห ฝีมือไม่เท่าไหร่
ไอ้สัส
คุยเหอะ โอ้โห แล้วมึงสไลด์ขึ้นเนินยังไงฮะ ไอ้เหี้ย
ชัดเจน ไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ตัวยังไง
I need help. Complete. As expected of the faithless.
เรากอดของใครมาวะ
Far off enemies.
Far off enemies.
Our enemies amass in the distance.
Let us prepare.
โปรสไลด์มา
I see an enemy ahead.
แล้วอีสัตว์ เพื่อนเรียกอีโปรสไลด์มาแล้วอีอ่ะ
นี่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 มึงดูดูดูเจอเจอที่เกาะแดงเจอที่เกาะแดง
อ้าว อ้าวต่อชมพู
ดูที่ไหวป่ะ
รอดูรอดูเลย เนี่ยสไลด์แล้วสไลด์แล้วสไลด์แล้วเนี่ยตีแล้วเกาะชมพูนะ
Go! Capture him and take him to the matron.
สไลด์สไลด์โอ้ย
บริต้ายิงว่ะ
My armor is renewed.
โอ้โหตาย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 ไหมตาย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 แล้วหนึ่งตัวมามามา
Forgive your
โปแล้วไงอะดูดิฉันรอดไหมแต่อู้เดี๋ยวบริต้ายิง
Purify the souls of their filth.
If they can't move, they can't fight.
โอ้โหมึงดู สไลด์ใหญ่โอ้โหพ่อมึงสไลด์ได้ขนาดนี้เหรอ แต่ว่าไอ้หมายเลขสองมันเหมือนมันไม่อ่ะดำดินแล้วไอสัตว์ดำดินแล้ว ดำดินแล้วดำดินแล้ว
มันมีชุบบอกว่าวะ
ดำดินที่ไม่ได้แปลว่าหนูดำดินนะมึง
เออเข้าใจอยู่
Die.
Raise color. Let them know fear.
ฮะตีที่พื้นได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าตาย เฮ้ยโดนธนูยิงโปรโดนธนูยิง เฮ้ยโปรโดนธนูยิง ขึ้นขึ้นขึ้น
Your tricks won't work on me.
อ่าอ่าสไลด์ไปละ ธนูยิ่งใหญ่เลย อ่า
Purify the souls of their filth.
โปรทิ้งเพื่อนละโปรทิ้งเพื่อนละไอ้สัตว์
In danger. You must leave now.
เรียบร้อยโยโต
เออ อ่ะมุดดินดิมุดดินดิ
They can't move. They can't fight.
ตาย
This is mine. Your time to bundle up.
อ่าอ่าเปิดเปิดโปรมุดดินไอ้สัตว์
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
Stand idly by.
เปิดโปรมุดดินชุบเพื่อนไอ้สัตว์อ่าตกแหบเออเออเออ
อ้าว อ้าว มันเห็นได้ไงวะ บัฟติดบัฟมันติดหัวเหรอ
นั่นดิ อ๋อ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 ต้องต้องขึ้นด้วย โอ้มึงจะวิ่งตามยังไงวะ
นั่นดิ แต่ถ้าเราอยู่เราไม่เจอโปรเราอยู่จนสุดท้ายนะ
เราก็ไม่ไหว
เราไม่เราก็ไม่สบายเราก็ไม่ทำอะไรหรอกเราก็แค่มารู้อย่างเดียว
เออ
<laughs> มุดดินมาหล่อยรู้ด้วย
มึงจะได้รู้เหรอวะไอสัตว์
แล้วก็ไปเลยอ่ะ อาจจะออกอาจจะทำได้ไง ในที่สุดยังไม่ได้กดรายงานกดรายงานก่อนมึง
กดแล้ว
รายงานทั้งตี้เลยปะ
เหมือนอีสองตัวมัน น่าจะไม่ได้โผล่ปะ
โยโตอ่ะไม่ได้โปร
เออ เดี๋ยวมันทำมันละ อ่า
มันบอกกูออกไม่ได้มึงก็ออกมึงก็ห้ามออก
อ่ะจะออกแล้วบอกออกแล้วออกแล้ว อ่ะหมดดินละ เอาดิ มึงกวนตีนอ่ะดูดิ
เนี่ยกูว่าแล้วออก ออกไม่ได้มึงก็ห้ามออกแค่นั้นเอง
เหลือตัวเดียวไอ้สัตว์แล้วโอ้โหเปิดโปรไก่นี่เพื่อนออกมาแล้วสวยแล้วมึง สวยแล้วมึงสวยแล้ว มึง
It's about to get cold.
โบไม่ให้ออกไอ้สัตว์สวยแล้วมึง
อืมโกงให้ออก มึงจะเอาซ่อมผูว่ามึงใช่ไหม
ตัวไม่รู้อะ
ไม่ไม่ไม่มัน
จ่อยังไง ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
Ah,
Aim for the queen, better not miss.
so this is death.
เออประตูน้ำเนาะ
เปิดประตูน้ำอ่ะ นี่จะออก
We have what we came for.
มึงว่าทันไปตัวเนี้ย
ก็มีโอกาสแต่ยากอ่ะ
มันมีนกมันมีนก
นี่นกก็แปลว่าได้อยู่
สี่สิบวิไม่ทันแล้ว เสียวุฒิชมพู
ชมพูอ่ะเออชมพู
เออ วุฒิชมพูเกาะแดงเสีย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 
เสียเสียแหละ
ยังไงก็ไม่ทัน
ไม่เป็นไรหรอก ก็น่าเห็นใจอ่ะอ่ะพูดจริง ช่วยกัน report จังอ่ะ
นี่พอแล้ว
ฮะช่วยกัน report มันจะช่วย report ได้ไงวะ
มันไม่เห็นตัว
มันไม่ได้ตายเพราะโปรดิ
ใช่
กูก็ว่าแม่งสไลด์ตามกูทันได้ไงวะกูหนูอยู่อ่ะ
น่าสงสารจัด
จริง